ฉาวชู้ เขียนโดย อิสระ แอนชน
นิยายเรื่องนี้เหมาะกับผู้อ่านที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป โปรดใช้วิจารณญาณในการอ่าน
ตอนที่ 21 ฝันร้าย โน่นครับ ไปนอนตรงนั้น ผมชี้นิ้วไปทางโซฟาตัวยาว เพื่อบอกกล่าวให้คนที่เดินถือหมอนตามมาด้านหลังได้รู้ว่าค่ำคืนนี้เขาจะต้องไปล้มตัวลงนอนตรงไหน นอนบนเตียงเหมือนเมื่อกลางวันไม่ได้เหรอ เจ้าของดวงตาละห้อย หันคอมองตรงไปทางเตียงนอนของผม พร้อมกับเสียงแผ่ว ได้คืบจะเอาศอก ผมบอกว่าไปนอนบนโซฟา ถ้าพูดไม่ฟังแล้วก็ผมจะไล่กลับบ้านเลยนะครับ ผมพูดขู่แล้วแกล้งหันหลึงตาดุใส่ นั่นแหละ พอคุณคนดื้อด้านจึงเดินหน้ามุ่ยไปนั่งกอดหมอนมองผมตาแป๋ว ดาริน หยุดเลย ไม่ต้องเรียกชื่อผมแล้ว ผมเดินเข้าไปในครัว แล้วจัดการอุ่นนมแก้วใหญ่ ถือเดินกลับมาให้คนที่มีปัญหาเรื่องการนอนไม่หลับ จากนั้นจึงทำหน้าที่นั่งเฝ้าอยู่อย่างเดิม หากแต่เพราะความเหนื่อยล้าอ่อนเพลียจากการยืนทำงานมาตลอดทั้งวัน ทำให้ผมถลำล่วงลงไปสู่การหลับไหลจนเผลอสับประงกโขกหัวลงไปในอากาศหลายครั้ง ดาริน เธอไปนอนที่เตียงเถอะ อย่ามานั่งทรมานตัวเองอยู่อย่างนี้เลย คนที่ล้มตัวนอนเหยียดยาวอยู่ผลุดลุกขึ้นมา แล้วช้อนอุ้มผมเข้าไปไว้ในอ้อมแขน ก่อนจะสาวเท้ายาวๆก้าวพาผมกลับมาวางลงบนเตียงใหญ่ คุณคราม ผมเดินเองก็ได้ ผมมองกลับไปยังโซฟาระยะทางแค่ไม่เกิน10 ก้าวยาวๆเท่านี้ แต่ผมกลับรู้สึกเหมือนใจมันวิววิวยังไงชอบกล เธอง่วงจนถึงขนาดนั่งหลับแล้วคงเหนื่อยมากสินะ ถ้าอย่างนั้นเธอไม่ต้องนั่งเฝ้าฉันหรอก คืนนี้ฉันจะนั่งเฝ้าเธอเอง คุณครามค่อยๆประคองผมวางลงบนเตียง จากนั้นเจ้าของดวงตาคมจึงนั่งลงอยู่ด้านข้าง เท้าคางเอียงคอมองผมนิ่ง ไม่ต้องมีใครเฝ้าใครทั้งนั้น ต่างคนต่างนอน ฉันนอนไม่หลับ ขอฉันนั่งมองหน้าเธออย่างนี้ได้ไหม ฉันไม่กวนใจเธอหรอก แล้วคุณครามไม่ง่วงเหรอครับ ฉันไม่เป็นอะไร ขอแค่ให้เธอนอนหลับได้ก็พอแล้ว ไม่เอาครับ ถ้าอย่างนั้นก็มานอนด้วยกัน ต่างคนต่างนอนไม่ต้องมีใครเฝ้าใคร แบบนี้ดีกว่าครับ เธอจะให้ฉันขึ้นไปนอนด้วยกันอย่างนั้นเหรอ ดวงตาเป็นประกายสุขสว่างขึ้นมาในทันที ใครบอก ผมหมายถึงให้คุณครามนอนอยู่ตรงนั้น บนโซฟาโน่น แล้วผมก็นอนอยู่ตรงนี้บนเตียงนอนของผม ผมบี้ปากชี้กลับไปทางโซฟาตัวยาวด้านหลัง แต่ฉันอยากนอนบนเตียงอีก เตียงเธอนุ่ม ผมผ้าห่มก็อุ่น แถมกลิ่นก็หอม ฉันนอนแล้วหลับฝันดีมากเลยนะ ขอให้ฉันนอนข้างเธอเถอะนะ ดาริน คุณครามชักจะเอาแต่ใจเกินไปแล้วนะครับ ฉันน่ะเหรอเอาแต่ใจฉันแค่พูดอธิบายถึงสิ่งที่มันอยู่ในใจเพื่อบอกให้เธอได้รู้เท่านั้นเองฉันว่าบางทีที่ฉันนอนไม่หลับอาจจะเพราะนอนไม่สบายตัวก็ได้ให้ฉันนอนข้างๆเธอนะขายาวตวัดก้าวปีนขึ้นมาบนเตียงใหญ่จากนั้นผมมีเวลาแค่30วินาทีในการอ้าปากแต่ก็ร้องห้ามไม่ทันเพราะเพียงเสี้ยววินาทีนั้นร่างสูงก็ซุกซ่อนรอดตัวเองเข้ามานอนขดอยู่ใต้ผ้าห่มผืนเดียวกับผมเรียบร้อยแล้ว คุณนี่มันดื้อด้านเอาแต่ใจที่สุดเลย ผมทุบกำปั้นลงไปบนแผงอกหนาของคนที่นอนตาเป็นประกายอยู่ด้านข้าง จากนั้นจึงเอื้อมมือไปหยิบหมอนข้างท่อนยาวมาวางกั้นตรงกลางเอาไว้แล้วหันหลังพลิกตัวนอนตะแคงหันหน้าหลบไปยังอีกฝ้ากของเตียงนอนแล้วตบมือลงไปบนสวิตช์ไฟให้มันดับลงจากนั้นจึงปิดเปลือกตาลงอีกครั้ง ดาริน เสียงตะโกนเรียกชื่อผมดังก้องอยู่ในเงามืดปลุกผมให้สะดุ้งตื่นขึ้นมาบนเตียงใหญ่ โดยมีสองแขนสองตาและฝ่ามืออุ่นประคองใบหน้าเอาไว้แนบแน่น คุณคราม เธอฝันร้ายอย่างนั้นเหรอ ฝ่ามือนุ่มนั่นช่วยเกลี่ยเช็ดเม็ดเหงื่ออันชื้นเปียกออกจากกรอบหน้าและไหล่ผม ฝันร้าย ผมฝันถึงมันอีกแล้ว เธอนอนร้องไห้รู้ตัวไหม ครับผมฝันร้าย มันเป็นความฝันที่น่ากลัวเหลือเกินสำหรับผม ผมยกมือขึ้นมาเกาะกุมอกเสื้อด้านซ้ายแล้วยังสัมผัสได้ถึงจังหวะการเต้นของหัวใจซึ่งมันรัวเร็วอยู่เมื่อครู่ เธอฝันร้ายอะไรอย่างนั้นเหรอดาริน เสียงกระซิบสั่นพร่าถามชิดลงมาติดอยู่ตรงริมใบหู คือผมฝัน ผมเพิ่งรู้สึกตัวว่าเวลานี้หมอนข้างซึ่งผมดึงมากั้นอยู่ตรงกลางนั้นหายไปแถมผมยังไม่ได้นอนตะแคงหันหน้าออกไปด้านนอก แต่กลับซุกกอดร่างอุ่นหนาราวกับว่าพ่อหนุ่มไฮโซจรจัดคนนี้เป็นหมอนข้างเสียเองท่อนแขนแกร่งแข็งๆซึ่งช้อนหนุนอยู่ด้านหลังขยับดันดึงผมให้ซบลงบนอกกว้างของคนที่เฉียดแก้มลงมาแนบใบหน้าของผมสลับกับปลายจมูกโด่ง ว่าอย่างไงเธอฝันอะไรอย่างนั้นเหรอ ผมฝันถึงพื้นถนนเสียงรถวิ่งผ่านไปผ่านมา ได้ยินเสียงคนบีบแตรผมเห็นล้อรถยนต์วิ่งผ่านหน้าผมไปผมเห็นหน้าคุณฝ่ามือของคุณ ผมก้มลงมองฝ่ามือกระด้างติดหยาบนิดๆซึ่งกำลังโอบอุ้มกุมมือผมเอาไว้แน่นภาพของฝันร้ายที่มันตามหลอกหลอนผมมานานนับปีอยู่ๆวันนี้มันกลับมีมือคู่นี้เพิ่มเข้ามา ผมเห็นมือของคุณที่พยายามคว้าผมไว้ บางทีสิ่งนี้อาจไม่ใช่เพียงแค่ความฝันเพราะภาพความทรงจำลางๆอันพร่าเลือนเริ่มเคลื่อนกลับเข้ามาในสำนึกคิด สำนึกรู้ความจดความจำอันพร่ามัวของผมเสียงกรีดร้องอย่างโหยหวนในวันนั้นที่ผมได้ยินมันคือเสียงของเขาเสียงของผู้ชายคนนี้ฝ่ามือที่พยายามไขว่คว้าร่างของผมเอาไว้ก่อนที่ผมจะพลัดตกลงไปยังท้องถนน มันเป็นของเขามาโดยตลอด เธอเห็นมันอย่างนั้นเหรอ มือของคุณ ผมก้มลงมองมือคู่นี้แล้วเงยหน้าขึ้นไปสบตากับเจ้าของมาตรงๆฉันขอโทษฉันพยายามแล้วฉันพยายามแล้วแต่ฉันคว้าตัวเธอเอาไว้ไม่ทันจริงๆดารินฉันขอโทษฉันขอโทษ เจ้าของฝ่ามือนั้นดึงผมไปกอดจูบซ้ำๆพร้อมกับพร่ำคำขอโทษทั้งน้ำตาเสียงร้องไห้คุ้นหูซึ่งผมได้ฟังมันเฉพาะเวลาอยู่ในฝันยามนี้มันปรากฏแจ่มชัดอยู่ในโลกของความเป็นจริง ริมฝีปากฉ่ำหยดน้ำตาซึ่งไหลลดลินลงมาตั้งแต่ดวงตาท่วมใบหน้า อาบมาจนถึงแก้มหยดทิ้งผ่านข้างแหลมจุบลงมาบนซี่แก้มของผมซ้ำๆคุณคราม ฉันเสียใจจริงๆดารินเธอจะฆ่าฉันทิ้งก็ได้แต่ได้โปรดให้อภัยฉันด้วยฉันทนอยู่กับมันไม่ไหวอีกแล้วฉันทนอยู่กับความรู้สึกนี้ไม่ได้อีกแล้ว หัวใจของฉันมันเจ็บเหลือเกินดารินฉันขอโทษ คุณครามใจเย็นนะครับหายใจลึกๆผมขยับลุกขึ้นนั่งแล้วดึงคนตัวใหญ่เข้ามาไว้ในอ้อมกอดลูบไล้ฝ่ามือลงไปบนแผ่นอันสั่นเทิมด้วยแรงสะอื้นเพื่อเป็นการปลอบโยนให้คุณครามคลายจากอารมณ์ความรู้สึกต่างๆซึ่งกำลังวิ่งแล่นเข้ามากระทบกระเทือนจิตใจ นานครู่ใหญ่กว่าคนที่อยู่ภายใต้อ้อมกอดของผมจะสงบลงจากความรู้สึกผิด ดวงตาคล้ำบอบช้ำแดงก่ำบวมจนเห็นรอยนูนสีชมพูเข้ม ริมฝีปากหยักหนาสั่นละลิกเปลี่ยนเป็นสีชมพูจัดเช่นเดียวกับปลายจมูกและแก้มสาทั้งสองข้าง ซึ่งเปียกฉ่ำโชกไปด้วยหยาดน้ำตา ไม่เอานะครับไม่ร้องไห้แล้วนะนิ่งซะนะครับ ผมยกมือขึ้นไปพยายามเช็ดน้ำตาของผู้ชายตัวโต ดารินฉันขอโทษ คุณครามลืมมันไปเสียเถอะนะครับ เอาเป็นว่าผมยกโทษให้คุณครามชดใช้มันมาพอแล้วล่ะ ผมใช้ข้อนิ้วเล็กๆเช็ดน้ำตาให้คนที่นอนจ้องหน้าผม คุณครามพ่อหมาจิ้งจอกจอมเจ้าเล่ห์คนนั้นเวลานี้ไม่ต่างอะไรจากเด็กน้อยไร้เดียงสาที่กำลังร้องไห้สะอึกสะอื้นหามหาคำอภัย เวลาที่สำนึกได้ว่าตัวเองทำผิด ในตาชื้นฉ่ำเปียกกระพริบขึ้นลงอย่างช้าๆแพรขนตาสีดำนั้นสะบัดหยดน้ำใสๆให้มันกลิ้งกรอกก่อนจะเอ่อล้นล้นเคียงมาบนแก้มอีกครั้ง ขอโทษฉันขอโทษ พอแล้วพอเถอะนะครับคำขอโทษพวกนี้ผมไม่อยากได้ยินมันอีกแล้ว ตอนนี้ผมมีความสุขดีและมีชีวิตใหม่ที่ดีกว่าคุณเองก็เหมือนกันคุณควรจะเริ่มต้นชีวิตใหม่ได้แล้วนะครับอย่ามัวแต่ไปยึดติดกับอดีตที่เคยผิดพลาดอีกเลย ผมลูบฝ่ามือลงบนเส้นผมนิ่มนั่นแล้วส่งยิ้มอันอ่อนโยนออกไป ดาริน ศีรษะใหญ่ซุกดันเข้ามาซบลงตรงหน้าท้องของผมพร้อมกับท่อนแขนเกี่ยวกอดรัดเอวผมแน่นเสียงสะอื้นหนักๆค่อยๆดังห่างช่วงมากขึ้นจนท้ายที่สุดทุกอย่างก็นิ่งสงบลงเหลือไว้เพียงเสียงเครื่องปรับอากาศภายในห้องที่ร้องครางหึ่งๆอยู่เหนือหัว คุณคราม ผมชะโงกหน้ามองลงมาแล้วเห็นเปลือกตาบวมแดงนั้นปิดสนิทลงได้ในที่สุด จึงเดาว่าพ่อหนุ่มคนนี้คงร้องไห้จนเหนื่อยแล้วเผลอหลับไปนี่หากไม่เห็นกับตาผมคงไม่มีวันเชื่อพ่อหนุ่มไฮโซฉายาหมาจิ้งจอกผู้เลือดเย็นคนนี้จะมีมุมอันอ่อนไหวอย่างนี้เหมือนกัน เด็กชายคราม หลับได้สักทีนะ สำหรับตอนนี้ก็จบไปแล้วนะครับหากใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์อย่าลืมกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของพวกเรา แล้วก็อย่าลืมกด Super Thanks เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานของทุกคนด้วยนะครับขอบคุณครับเย้
ให้เสียงภาษาไทยโดย Chicken Voice Studio.